ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง แก๊งหิมะเดือดหรือว่า Frozen Hot Boys นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในหนังเรื่องแรกของทาง Netflix ในโปรเจกต์ทีไทยทีมันในปีนี้ที่ ก็ยอมรับว่าดูตัวอย่างแล้วผมก็เฉยๆมากๆนะ แต่ว่าผมเห็นผู้กำกับเป็นคุณนฤบดีเวชกรรมที่เคยทำเรื่อง 14 Again Low Season เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สาวคนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนดัดสันดานของผู้ชายในเมืองไทยที่อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดไอเดียที่ตั้งชมรมแกะสลักหิมะขึ้นมา เพื่อที่จะไปแข่งขันที่ซัปโปโรในประเทศญี่ปุ่นครับ หลังดูจบยอมรับว่ามันเบียวจัดเลย หลายๆฉากมันดูแล้วอึดอัดอยู่เหมือนกัน ช่วงแรกๆผมรู้สึกว่า โหบทพูดครินช์จัด อย่างเช่นตัวละครบางตัวละคร ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไปในทิศทางนี้นะ แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นหนังคลายเครียดอย่าไปคิดเยอะ แต่ว่ามองในมุมความเป็นจริงอ่ะ หลายๆจุดอ่ะ เหมือนกับมันเล่าแล้วก็พยายามจะเน้นแบบโจ๊ก แล้วพอเรามานึกดูเรื่อยๆเนี่ย สถานการณ์ในเรื่องบรรยากาศในเรื่องนี่คือแบบเรื่อง Nickel Boys หรือว่าเรื่องวัยหนุ่มเลยนะครับ คือ Nickel Boys มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ตัวละครเนี่ย ถูกจับไปที่โรงเรียนดัดสันดานเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบสุดโต่งแบบวัยหนุ่ม ตัวละครที่เป็นผู้ชายเนี่ยยังสามารถออกมาทำบำเพ็ญประโยชน์อะไรพวกนี้ได้ในวัยหนุ่มคือเราจะได้เห็นคนที่อยู่ในคุก อันนี้มันไม่ได้เชิงเป็นวัยหนุ่มขนาดนั้น คือเรื่องนี้มันเป็น Nickel Boys ในเวอร์ชั่นที่ มันค่อนข้างแบบเอาฮาและเอาตลก ซึ่ง มันก็มีข้อดี แล้วก็ผมก็เข้าใจว่าทำไมคุณเป้ที่เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้เขาถึงเลือกมาในทิศทางนี้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นทิศทางที่ง่ายกว่าด้วยมั้งในการเล่าเรื่องที่มันดูแล้วมันอาจจะไม่ต้องยากเย็นอะไรเยอะ แล้วก็ทำให้เราดูเพลินไปตลอดทั้งเรื่อง ส่วนใหญ่บทพูดในเรื่องนี้ยอมรับว่ามันเหมือนกับแอนิเมะซึ่งมันก็แบบ อาจจะแปลกๆนิดนึงแล้วกัน บางคนอาจจะมองว่าแบบอีหยังวะหน่อย แต่ว่าหลายๆฉากที่ไปแข่งขันพวกนี้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมอยู่นะ แล้วเรารู้สึกว่าบรรยากาศในตอนที่ตัวละครนั้นแข่งขันกัน ตัวละครนั้นกำลังปั้นทีมขึ้นมาเนี่ย มันก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีโมเมนต์ที่เรารู้สึกตาม แต่ว่าเราไม่ได้ถึงกับหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ หลายๆฉากมันเหมือนกับ ประเด็นมันมีความซีเรียสมากอะแต่ว่าบางจุดมันมาเอาฮาซึ่งมันก็รู้สึกว่าพอเรามองกลับมาแล้วอะเฮ้ยมันใช่ทิศทางที่ถูกต้องเหรอแต่ว่าผมอาจจะคิดเยอะไปด้วยมั้งเริ่มที่จุดเสียดายกันก่อนแล้วกันครับจุดเสียดายของเรื่องนี้เลยคือผมรู้สึกว่าพอไปถึงจุดสุดท้ายแล้วอะมันเล่าไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแหละแล้วบางช่วงมันตัดสลับโมเมนต์ดราม่าคือมันก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าด้วยการเล่าเรื่องแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ cliché หน่อยๆเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแบบสูตรสำเร็จเลยแล้วก็มาแนวของหนังสหมงคลที่คุณเป้ที่เป็นผู้กำกับนั้นเคยทำ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับข้อดีของเรื่องนี้เลยคือน่าจะเป็นงาน production การถ่ายทำที่ เราจะได้เห็นทั้งอยู่ในเมืองไทยตัวละครเหล่านี้ที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นซึ่งทำออกมาได้ดีนะแล้วก็ทำออกมาได้สวยแล้วแบบมันน่าจะเป็นหนึ่งในหนังที่โปรโมทการท่องเที่ยวได้เลยก็ว่าได้ครับ ถ้าสมมติคุณไม่ได้ทีมนักแสดงเหล่านี้มาผมเชื่อว่าความตลกหรือว่าความที่เป็นหนังฟีลกู๊ดมันอาจจะไม่ได้เท่าที่ผู้กำกับเขาต้องการหรอก backstory ของตัวละครเอาจริงๆแล้วมันมีความน่าสนใจมากๆมันเป็นหนังที่เราดูจบแล้วอ่ะมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเป็นครอบครัวการเป็นตัวเองมันจะออกแนวพวกหนังฟีลกู๊ดที่ปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้เราเห็นด้านดีของตัวเองออกมาซะมากกว่าแสดงด้านบวกของคนออกมาท่ามกลางประเด็นที่มันมีความแบบ เข้มข้นแล้วก็มันมีความลบพอสมควรเพราะว่ามันเป็นหนังแนวแบบโรงเรียนเด็กดัดสันดานอารมณ์ประมาณเรื่อง Nickel Boys ครับมันไม่ได้ดูจบแล้วแล้วมันค้างหรือว่าดูจบแล้วแล้วลืมไปมันดูจบแล้วมันได้ข้อคิดให้เรามาคิดต่อแล้วก็มันเป็นโครงหนังเดิมที่เราอาจจะเคยดูแล้วเกี่ยวกับหนังพวกที่แบบแข่งขันเพื่อที่จะพิสูจน์ให้คนรอบตัวว่าพวกเขาคิดผิดอารมณ์ประมาณเรื่องแบบ Happy Gilmore อะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ได้ตลกแบบบ้าเลือดขนาด Happy Gilmore ในหนังยุค 90 ของอดัมแซนเลอร์นะถ้าสมมติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการก็ Frozen Hot Boys ก็เท่ากับ Nickel Boys บวกด้วย การแข่งขันแกะสลักหิมะแล้วก็บวกด้วยไวเป้ง2ครับสรุปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่เราอาจจะดูแล้วแบบมันแอบจะเบียวหน่อย หลายๆฉากผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเห็นมีคนเคยบอกว่าแบบเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงซึ่ง ก็น่าจะมีหลายๆจุดที่มันอาจจะบิดจากเรื่องจริงบ้าง ซึ่งก็ทำให้หลายๆจุดในตัวเรื่องเนี้ยโมเมนต์ในบางจุดมันแอบจะดูแล้วมันค่อนข้างจะขัดกับไอเดียที่ตัวหนังมันเล่าที่มันมีความซีเรียสแบบเรื่อง Nickel Boys ที่ มันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในโรงเรียนดัดสันดานซึ่งมันอาจจะมาแนวเดิมๆที่มาแนว feel good ตลกแบบไทยๆ Frozen Hot Boys ฉายแล้ววันนี้ทั้ง Netflix ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ